เรียนรู้อย่างมีเป้าหมาย สร้างอนาคตอย่างมีแบบแผน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเผย ยูเนสโกรับรองตาก ระยอง สตูล เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ สะท้อนการศึกษาไทยก้าวหน้าไปอีกขั้น พร้อมดันนโยบายการเรียนรู้ตลอดชีวิตยกระดับสู่มาตรฐานสากล การประชุมผู้บริหารสพฐครั้งที่ 46 ประจำปี 2568 เลขาธิการกพฐ รับมอบเงินบริจาครวมใจช่วยผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 รองเลขาธิการกพฐ เป็นประธานการติดตามและสังเกตการณ์การดำเนินการเช่าใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับครูและนักเรียน ภายใต้โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ประจำปีงบประมาณ 2568 กิจกรรมการส่งเสริมและการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นม.6 เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ TGAT และ TPAT ประจำปี 2569 ผ่านระบบออนไลน์ พบกับครูเลดี้เก๋ๆ TGAT 1 การสื่อสารภาษาอังกฤษ และครูพี่เคน TPAT 3 ความถนัดด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใคร ต้องไกลโอเอ ข่าวสพฐ.